けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมมิเช่นเคยนะครับ กับ NoBoDyX ประกายแสง NuTTy เราอยู่ใน ID ของพี่บัตนะครับ แล้วก็ปู่ซิลเวอร์แฟงของเขานี่ครับ ใส่ rune ตามนี้เลยนะครับ จะไปดวล real time กันนะครับ ปู่ซิลเวอร์แฟงของพี่บัตก็ 5 ดาว แล้วก็ passive พิเศษขั้น 3 นะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ อันนี้วันแรกนะครับ ผมอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาพากย์เลยเพราะว่าก็นั่นแหละฮะ ผมก็ขึ้นรถตู้แล้วก็ฝนตกด้วย เพิ่งมีโอกาสได้พากย์แล้วจะมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับนี่ฮะก็เลือกตัวอันนี้ยังไม่มี ban pick นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำให้แบบรีบ1,900เร็วๆอ่ะ ต้องใช้เซตเดิมไปเรื่อยๆจน1,900นะครับแล้วก็ จะได้แบนเกโลเอ้ยจะได้แบนเกริวนะฮะเกริวเลเวล4นี่คือแบบยื้อมากๆชั่วโมงครึ่งไม่พอนะครับโอเคแต่นี้ผมจะพาปู่ซิลเวอร์แฟงก็คือจะพาไต่ rank นั่นเองนะฮะในโด real time แต่จริงๆ comp ที่ผมใช้ตอนนี้คือไม่ได้ใช้ปู่ซิลเวอร์แฟงนะใช้เกวินดีกว่านะครับเพราะมี stun นี่ครับผมก็จัดทีมอย่างนี้เลยเป็นคอเกริวเลเวล4แล้วก็ให้ปู่ซิลเวอร์แฟง buff ด้วยโซนิกได้เปิดก่อนนะครับที่ผมยังไม่ได้ใช้คิง เพราะว่าคิงนั้นยังไม่ใช่5ดาวม่วงเพราะฉะนั้นโซนิกยังเร็วกว่านะครับแต่ว่าอีกฝั่งตรงข้ามก็โยนนะครับก็โยนให้ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับจะได้เห็นประสิทธิภาพของปู่ซิลเวอร์แฟงครับมาใส่น้ำทะเลหินมาจังหวะนี้ตายกันหมดแล้วปู่บอมควงมาเหล็กวายุไซโคนเรียบร้อยครับชนะไปเลยครับโอ้โหตัดอารมณ์กันไม่ทันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคครับชนะไป1ตาครับลุยกันต่อครับ มาครับมาเจอคนใช้รูปร่าง ปู่ซิลเวอร์แฟงเหมือนกันชื่อ Nobody ด้วยครับเอาเรื่องจัดๆครับผมก็เลือกมาเลยครับ comp นี้ครับ เกริวกันชุบปู่ซิลเวอร์แฟงแล้วก็กระบองเหล็กครับ ทุกคนทราบกันดีนะฮะกระบองเหล็กตอนนี้ยังเป็นตัว top hit มีกระบองเหล็กกับด้วงนะครับแล้วก็ต้องใช้คอเกริวด้วย นะครับส่วนกิกกี้โบลอนนั่นก็ยังคงเทพเหมือนเดิมครับ โดนคิงนั้นดีนะครับดีดีดีนะครับเอามาแทนโซนิกได้เอาจริงผมก็แพ้ในไลฟ์ไปตาหนึ่งวันนั้นชนะ14แพ้1ตานะครับ จริงๆเอามาใช้ได้นะครับแต่ต้องโดนคิงเลเวล2นะ โอเคฝั่งตรงข้ามเป็นคอปู่บอมนะครับแล้วก็มีด้วงคอยแบกนะครับเอาละครับผมเปิดก่อนนะครับอยู่ฝั่งสีแดงก็ตามนะครับแต่โซนิกผมได้เปิดก่อนนะฮะไปครับอ่ะโซนิกฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนผมดูผิดขอโทษครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเขาสีฟ้าเขาไม่มีคอเกลิวเนี่ยโอ้เสียดายเนี่ยเขาอุตส่าห์ได้เปิดก่อนมาครับจังหวะนี้ผมก็ฝังสี่เงาใส่ด้วงไปเลยครับเพราะว่าผมไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนะผมมีกิกกี้โบลอสคอยรับแรงกระแทกจากสะท้อนของด้วงอยู่แล้วโดนเลื่อนหินทลายฟ้ามาครับโอเคครับจังหวะนี้นะครับระบำข้างมีหน้าครับอับบ้ามาที่ผมกล้าฝังสีเงาใส่ด้วงเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีกระบองเหล็กด้วยครับแล้วนี่ครับหมัดใส่น้ำทลายหินครับอับโบมาจังหวะนี้แล้วก็ปู่บอมครับควงหมัดเหล็กวายุไซโคนแล้วเดี๋ยวผมได้ลูกไฟเพิ่มนะ ได้ลูกไฟเพิ่มมาจากเกลิวครับผลของเกลิวเกลิวบอกว่าถ้ามีตัวใดก็ตามที่ ไล่โจมตีครับมันจะเพิ่มลูกไฟเป็น passive พิเศษขั้น2ของเกริวนะครับ แล้วการที่ปู่บอมมาไล่ควงหมัดหรือไว้ไซโคนเนี่ยแปลว่าเป็นการไล่ตีชนิดหนึ่งนะ มันก็เลยได้ลูกไฟขึ้นมาครับทีนี้คลิปนี้บอกให้เห็นถึงว่าปู่ซิลเวอร์แฟงก็ยังเหมาะกับคอเกริวครับผม ในการเพิ่มลูกไฟนะฮะ แต่ว่าไล่ตีในที่นี้คือแบบเป็นพวกชิบะไล่ตี ไม่ใช่เกวินไล่เตะนะต้องเป็นชิบะไล่ตีโดนคิงไล่ตีแล้วก็ปู่ซิลเวอร์แฟงเนี่ยฮะ แล้วนี่ฮะเหลืออยู่ตัวเดียวครับแล้วก็ควงไปกระบองเรียบร้อยครับชนะครับอย่างง่ายฮะไปครับ turn ที่3ครับตาที่3มาจังหวะนี้ฮะ ไปครับเจอรูปร่างของเจนอสร่างแม่บ้านนะครับผมไปครับ ลุยครับ comp เดิมครับ เกริวปู่ซิลเวอร์แฟงกระบองเหล็กแล้วก็เดี๋ยวจะต่อด้วยด้วงแล้วก็โบลอสที่มีกิกกี้โบลอส2ตัวแล้วก็โซนิคคอย buff ความเร็วนะครับ จริงๆใช้คิงได้นะคิงจะเป็น combo ลบลูกไฟครับมันจะเหมือนหมาเฝ้าบ้านแมนกับทัศมกิเมื่อก่อนเลยนะครับคือเมื่อก่อนมันจะเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนเปิดก่อนแล้วทัศมกิ เปิดตามทัศมกิล่าง2นะฮะ มันจะลบลูกไฟที่บล็อกอยู่อันนี้ผมทำผ่านไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูแล้วครับมันสามารถลบลูกไฟได้ มากกว่าที่คุณเห็น แต่ว่าเรื่องลบลูกไฟมันลบได้แค่ครั้งเดียวนะแต่ไอ้ที่บล็อกลูกไฟมันบล็อกได้เรื่อยๆคือมันบล็อกซ้อนกันไม่ได้แต่ถ้าเกิดลบลูกไฟไปเมื่อไหร่บล็อกได้เพิ่มครับนี่ครับหมัดสายน้ำทะเลหินดีใจที่ได้พบคุณครับขอบคุณมากครับควงหมัดเลเวไซคนไปติดโล่เกริวทุกตัวครับจังหวะนี้ครับมาครับระบำข้างพินาศครับไปครับถ้าใครงงนะไปดูไลฟ์ย้อนหลังในวันเสาร์ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ ในมุมขวาบนนะครับ โอเคเกริว ulti ยัดหน้ามาจังหวะนี้แล้วติดกระหน่ำสีแดงทุกตัวเกริวฝั่งตรงข้ามครับ ulti คืนกลับมาระบำข้างพินาศสูงคืนกลับไปบ้าไปจังหวะนี้ไม่มี damage แล้วสวัสดีพี่ใหญ่มาสวัสดีคืนกลับไปครับผมโอเคจังหวะนี้ครับ แล้วก็ระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไหมไม่ครับตีธรรมดาไปติดโล่กันไปครับแม็กซ์สายฟ้า แล้วจังหวะนี้ Justice Clash มาแล้วก็ระบำข้างพินาศศูนย์ขึ้นกลับไปบุ๊บไปเรียบร้อยเขาติดไม่ย่อท้อพร้อมกับโล่นั่นเอง จังหวะนี้แม็กซ์สายฟ้าครับ stun มาจังหวะนี้แต่ว่าแม็กซ์สายฟ้าไม่มีเอฟเฟกในการเจาะ stun นะครับมันมีแค่เกวินเท่านั้นที่มีแล้วอยู่แถวเดียวกับกระบองเมื่อกี้เราก็เลยไม่โดน stun นะ กระบองเหล็กครับในแถวเดียวกันจะไม่ถูก stun นอกจากเกวินดวงดี แค่นั้นเองฮะมาครับตาที่4ครับรู้สึกเราจะชนะง่ายเกินไปเดี๋ยวดูตาที่5ครับตาที่5นี่เจอตึง นี่เขาโยนให้โอเคขอบคุณมากครับ ตาที่4โยนให้ขอบคุณมากครับนี่ฮะกดยิ้มไป1ที เดี๋ยวเจอ หมัดสายน้ำทลายหินตึงๆนี่ฮะโชว์ประสิทธิภาพไปเลยหมัดสายน้ำทลายหินตึงๆครับใน turn ที่4นี้ เดี๋ยวตาที่5จะได้เจอคนตึงของจริงแล้วฮะ มาครับหมัดสายน้ำทลายหินครับซุยลิวคำซุยคิง บึ้บเรียบร้อยครับชนะไม่ต้องมีปู่บอมมาควงหมัดเล็กไว้ช่วยเพิ่มนะครับ ไปครับชนะ มาครับตาที่5นี่จำได้เลยว่าเจอตึงนะครับ ไปครับปึ๊บเจอซุยริวคนนี้ครับผม เซิร์ฟ328นะไม่รู้ว่าชื่อเซิร์ฟตรงหรือเปล่านะแต่คนนี้ตึงครับตัวนี้ตึง นะครับนะดูเขาเลือกครับเขาเลือกเกริว โบลอสแล้วก็คิงนะครับแล้วก็โอ้โหเป็นกระบองเหล็กด้วง แล้วก็ปู่ซิลเวอร์แฟงครับนี่คอปนี้ผมก็อยากจะเล่นอยู่นะแต่โซนิกมันเร็วกว่าไงเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยเห็นไหมฮะโซนิกฝั่งผมเร็วกว่านะครับโซนิกก็ได้เปิดก่อนนะครับโซนิกก็ขอตีธรรมดาไปครับ save ลูกไฟนะครับเพราะเขามีคิงในการลบลูกไฟคือจะบล็อกลูกไฟก่อนแล้วปู่ซิลเวอร์แฟงก็หมัดไอหมัดสายน้ำทะเลหินมาทำให้ลบลูกไฟนะฮะผมก็เลยต้อง save ลูกไฟไว้นะครับนี่ฮะจัดไปครับแล้วโดนคิงไล่ตีมาจังหวะนี้ครับนี่ครับผมได้ลูกไฟมาเพิ่มจากปู่ซิลเวอร์แฟงนะถ้าเกิดผมไม่เอาปู่ซิลเวอร์แฟงเข้าทีมก็คือจะเป็นเกวินแทนใช่ไหมมันจะไม่ได้ลูกไฟนะมันไม่มีตัวไหนที่ไล่ตีเลยนะครับเนี่ยโดนคิงบล็อกพลังงานมาครับแล้วระบำเขาไม่น่าสูงขึ้นกลับไปว่าไปจังหวะนี้ครับ แล้วนี่ฮะเกริวฝั่งผมครับ นะก็ยังเร็วกว่านะไปครับ super kinetic แล้วก็ระบำคามิน่าสูงขึ้นมาว่ามาจังหวะนี้โอเค มาก็ระบำคามิน่าสูงขึ้นกันไปครับเพราะว่าด้วงผมได้เปิดก่อนนั่นเองบึ้บไปติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับมาครับหมัดสายน้ำทลายหิน ดูนะครับพลังงานที่โดนบล็อกอยู่มันหายไปนะฮะ บึ้บหมัดเล็กไม่ใช่คนมาปึ๊บ เนี่ยฮะที่บล็อกอยู่หายไปแต่ว่าผมโชคดีไงผมได้เปิดก่อน ทำให้ปู่ซิลเวอร์แฟงของผมได้เพิ่มลูกไฟขึ้นมาในคอเกริวนี้นะฮะ ครับระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลเขาจ้องจะเล่นกระบองเหล็กผมอยู่แล้วฮะแต่โทษทีครับมีกิกกี้โบลอนคอยรับแรงกระแทกอยู่ ครับ save ลูกไฟครับต่อยธรรมดาไปที่โบลอยครับก็ยังไม่ติดโล่นะ แล้วระบำเขาไม่น่าสวนขึ้นมาบ้ามาจังหวะนี้ติดโล่ไปที่เรียบร้อยเพราะกิกกี้ระเบิดไปหมดแล้วนะครับกระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาครับฟาดฟันมาจังหวะนี้และกระบองเหล็กต้องจ้องจะเล่นกระบองเหล็กผมแน่นอนครับนี่ฮะลงไปนอนแล้วพร้อมกับขึ้นมาใหม่พร้อมกับควงไปครับแล้วก็ต้องพายุป่าเถื่อนใส่กระบองเหล็กครับอันนี้เป็นที่แน่นอนครับต้องให้เขาลงไปนอนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นชีวิตกระบองเหล็กผมติดโล่อยู่ ชีวิตผมเยอะกว่าเขาแล้วฮะอันนี้คือได้เปรียบแล้วนะต่อไปผมจะต้องทำลายคิงเขาเพราะว่าคิงเขาโดนคอยรับแรงกระแทกอยู่ เพราะฉะนั้นแต่ว่านี่ผมตีธรรมดาไปนะยังไม่ใช้ฝั่งสีเงานะมันจะเปลืองลูกไฟเกินไปนะครับมาครับหมัดสายน้ำทลายหินนะบวบบวบบวบวบ5ดาวด้วยนะของพี่บัตแล้วควงมาเลยเว้ยคนมาจังหวะนี้ปึ๊บไปเรียบร้อยฮะติดโล่ทุกตัวครับยกเว้นด้วงนะครับด้วงเขาแข็งจัดๆเลยฮะแล้วโดนคิงไล่ตีมาจังหวะนี้เห็นไหมได้ลูกไฟเพิ่มขึ้นมาก็ระบำข้ามินาใส่ใครก็ได้ครับอันนี้ที่เหตุผลที่จำเป็นต้องระบำข้ามินาเพื่อให้มันไล่อันติได้ต่อนะ ถึงแม้ติดโล่ก็ตามนะครับ จังหวะนี้ครับ King Engine มาฮิวเพื่อนร่วมทีมพร้อมกับโดนระบำข้ามไม่นานสวนคืนกลับไปครับบึ้บไป แล้วก็ ulti จากเกริวครับ บึ้บไป super kinetic ไป แล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็เจอด้วงเขาครับ ระบำข้างมีนาศมาครับใส่กระบองเหล็กเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับลงไปนอนครับแล้วระบำข้ามไม่นานสวนคืนกลับไปไม่มีโล่ใช่ไหมโดนเข้าไปครับนี่ฮะติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับแล้ว นี่ฮะหมัดสายน้ำทลายหินมาครับจังหวะนี้แล้วควงมาเลยโอ้โหตึงนะเอาจริงๆถ้าเขาเปิดก่อนที่ผมแพ้ได้เลยนะ นี่ฮะ เหตุผลที่ผมเอาโซนิกมาเพื่อ buff ความเร็วให้เร็วกว่านั่นเองฮะแล้วเจอ super kinetic มาจังหวะนี้ ระเบิดคืนกลับไปมา จังหวะนี้แล้วโบร้อยครับต่อยธรรมดามาที่โบร้อยฝั่งผมครับ นะครับแล้วก็ฝั่งผมก็โบร้อยก็ต้องต่อยธรรมดาไปที่โบร้อยเขาเช่นกันครับก็ยังไม่ติดโล่ด้วยนะระบำข้ามไม่น่าสูงขึ้นมาบ้าติดโล่ครับ โอเค ต่อไปครับ กระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันมาครับจังหวะนี้โซนิกไปหวันเลยนะเอาเรื่องครับจังหวะนี้ที่มันตึงเพราะว่าคิงเขาอะยังไม่ติดโล่เลยนะโดนคิงมันนี่ไง เนี่ยอ้าวเฮ้ยแต่คิงไปหวันแล้วเฮ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยอันนี้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่าอ๋อโดนหมัดสายน้ำทะเลหินผมตกใจผมนึกว่าผมกินเล่นเล่นเกวินอยู่เล่นจนเพลินลืมโดนระบำข้ามไม่น่าสวนขึ้นมากระบองเหล็กลงไปนอนครับแล้วหมัดสายน้ำทลายหินมาครับจังหวะนี้ได้เห็นจุกๆกันไปครับว่าไปจังหวะนี้ปู่ซูเปอร์แฟงไปหวันครับโอ้โห buff หลบหลีกคืออะไรครับเนี่ยไปหวันครับว้าวด้วงก็ไปหวันด้วยครับนี่ฮะความรุนแรงของปู่ซิลเวอร์แฟงครับเล่นได้ครับถ้าใครถามผมว่าทำไมถึงไม่ใช้ปู่ผมใช้แล้วครับ ผมใช้ในวันแรกเนี่ยครับใช้ไป15ตาเลยแต่ว่านี้ผมให้ตัดมาให้ดูแค่5ตาแรกเท่านั้นเองครับ ผมชนะไป11ตานะครับแล้วก็เล่นไม่ทันด้วยเล่นไม่ทันมีแพ้บ้างมีแพ้บ้างมีแพ้บ้างแต่ว่าผมก็มารู้ในทีหลังว่า ไปถามอาลีมาสรุปท้ายก็คือใช้โซนิกกับ เกวินดีกว่านะครับณตอนนี้ที่ยังไม่มีแบนพิกนะครับแต่เมื่อมีแบนพิกเท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ ดีครับปู่ซิลเวอร์แฟงเป็นตัวหนึ่งที่ดีครับเรียบร้อยครับชนะกันไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม